ยิบย่อย
ผมยังไม่พอขอไปต่อผมก่อนนะ
เริ่มต้นเดือนแห่งความรักนะคะทุกคน
sweet มากเลยค่ะมาในลุคดอกดอกเธอก็ดอกอยู่นะต้องโชว์ให้เห็นอ่ะเห็นละเขาเห็นละ
EP อ่อยผู้ไม่เชื่อ
ไม่ต้องอ่อยกูไม่มีผู้อยู่ที่นี่ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะด้วย topic ที่แบบชะนีสุดๆ
ฮะ EP นี้คือ EP ยิบย่อยอ่อยผู้
อ่อยผู้
ก่อนที่เราจะไปเล่ากันในวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำ item ที่เรียกได้ว่าเหมาะกับเดือนแห่งความรักมากๆ คือมันมีความ feminine สวย น่ารัก น่าใช้ก็คือ
ค่ะเปิดตัวจ้า
นี่ Dove Botanical Selection นะคะ จะมีหลายสีใน Botanical Selection จะมีทั้งสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เหมาะกับเดือนแห่งความรักมากๆ เพราะว่าเป็นกลีบดอกไม้สีชมพูค่ะ
ตัวนี้จากที่เราใช้นะคะจาก feeling จริงที่เจชอบเจรู้สึกว่า1คือชอบกลิ่น2คือชอบความที่ว่ามันเป็นใสๆไอ้พวกแชมพูใสๆเนี่ยมันจะเหมาะกับหลายคนมากๆที่รู้สึกว่าเหมือนใช้แล้วแบบกลัวว่าจะเป็นสิวที่หน้าที่หลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยซีรีส์นี้ทั้งหมดก็คือจะเป็นพวกไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบน
อันดับแรกเลยที่ต้องบอกทุกคน เพราะว่ามันจังๆหน้าอยู่ตรงนี้คือซีรีส์นี้มีดอกเฮ้ย <laughs> เห็นดอกไหมทุกคน
มีน้องกลีบ
ไอ้กลีบชมพูเนี้ยเวลาที่เรากดออกมา มันจะมีกลีบดอกไม้อยู่ในมือเรา แล้วก็เวลาเราถูอะค่ะ
ฮะ
มันจะละลายหายไปสูตรนี้เป็นสูตร
มันจะละลายหายไปนะคะ
hydration โดยเฉพาะนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเติมน้ำ
อยากจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผมนะคะอันนี้เป็น
ผม
hydration
สีเหลือง Primrose จะเป็นเรื่องผมขาดหลุดร่วง สูตรสีเขียวคือ White Tea Blossom เขาบอกว่ามันจะเป็นสไตล์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ที่บางทีเวลาเราสระผมอะผิวเราก็จะโดนแชมพูไปด้วยไม่ต้องห่วงเพราะเขาเหมาะสำหรับ
ตรงนี้
sensitive skin แล้วก็กลิ่นมันจะสดชื่นเหมือน feel สปา แต่สีเหลืองอะจะเป็นสไตล์สดใสสดชื่น
น่ารัก
ใช่ อันนี้คือยั่วๆ
ว้าหวานหวานเธอ
เอา sorry หวาน
ฉันเริ่มกลัวเธอแล้วนะฉันไม่เคยเห็นบทนี้ของเธอมาก่อนเลยฉันเริ่มแบบขนลุกยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้ แหมก็พยายามจะพูดให้ทุกอย่างมันตรงธีมกันอย่างนี้มันเป็นการบิวเข้าไปก่อน
โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ item รักวาเลนไทน์นี้นะคะมาจากเรื่องที่ฉันอยากรู้
อันแรกนะคะ ประสบการณ์การอ่อยในยุคต่างๆของพวกเราตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันค่ะ
ย้อนกลับไปณกาลนานมาแล้วยุคตอนนั้นเป็นเด็กวัยกระเตาะประมาณ 16-17 เมื่อก่อนอยู่หญิงล้วนมาไม่เคยเจอผู้ชายเลยเจอผู้ชายครั้งแรกอยู่ม.ปลายแล้วจะไปเดทเมื่อก่อนเด็กเขาเดทกันที่ไหนแน่นอนสยามแล้วก็ยังไงพ่อแม่ไม่มีแฟนนะจ๊ะต้องแอบมีมือถือแอบเจอผู้ชายไปเดทอะไรเงี้ยกุ๊กกิ๊กมากจับมือยังไม่กล้า
ใช่
activity หลักคือจะแบบเดินสยามกินมิลพลัสถ้าผู้ชายชวนไปดูหนังเอ้ยเธอดูหนังกันปะอันนี้คือ
เออ
official แล้วคือเดทอีนี่ตื่นเต้นทันทีคืออย่างนี้มันจะมี2เวอร์ชันเว้ยการเจอผู้ชายหลังเลิกเรียนเราจะใส่ชุดนักเรียนแต่วันที่เรานัดกันเดทจริงๆอะวันที่เราจะได้ใส่ชุดสวยๆคือไปเว้ยมันคือวัน present งานเพราะฉะนั้นฉันจะต้องเลือกที่สุดว่าฉันจะแต่งตัวอะไรดี
เฮ้ยฉันไม่มีประสบการณ์นั้นเลยอ่ะ
เจมี่
ตอนเด็กๆฉันไม่ได้เดทกับใครเลยอะต่อ
ตอนนั้นสิ่งที่มโนขึ้นมาได้ก็คือฉันจะต้องทำตัวให้เป็นตะมุตะมิ girly และ feminine ที่สุดเราเชื่อว่าเมื่อก่อนผู้ชายน่าจะชอบผู้หญิงใส่กระโปรงมากกว่ากางเกงเราก็เลยไปหากระโปรงสีแบบดูพริ้วๆหวานๆแล้วดูแบบลูกไม้นิดนึงแล้วเป็นแบบชีฟองปลายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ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 
กับรองเท้าที่ดูไม่สูงเกินไปมีเสื้อคลุมหน่อยเวลาเข้าโรงหนังจะได้แบบมีอะไรมาปกคลุมหนาว
โอ๊ย หนา วอะ
อะไรอย่างเงี้ยยุคแรกสิ่งที่เราจะทำกับตัวเองคือเราจะให้ความสำคัญกับการแต่งหน้าเป็นพิเศษ
อุ้ยตายละยุคแรกของเจอายุเท่าไหร่ตอนนั้นที่แต่งหน้า
เจ๊อาจจะแก่แดดเร็วไปหน่อยไม่
ใช้สไปซ์ปะ
ฮะ
สไปซ์
คืออะไรอะ
จำเครื่องสำอางสไปซ์ได้ปะทุกคน
จำไม่ได้
ขายในวัตสันเว้ย
อ๋อเหรอ
เป็นลิปกลอสที่มี glitter อยู่ข้างในอะ
โอ้ยจำได้กระปุก
นั่นแหละแม่งไม่มีสีเลยเลยไม่เป็นสีฟ้าด้วยแต่ก็ใช้รู้สึกสวย
กับไอ้นี่เว้ย Red Earth รู้จักปะ Red Earth ดังว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยมี selection เท่าไหร่ไงวัยรุ่นมันก็ใช้อยู่แค่นั้นน้ำหอมอ่ะเอื้อมไม่ถึงแพงเว้ยตอนนั้นก็เลยโฮโลนแล้วก็เหมือนกับทาลิปกลอสวิงวิงแล้วก็มีแบบทาตาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือยุคแรกเลยเพราะว่ายังทำอะไรไม่ค่อยเป็นยุคที่2มันเริ่มทำเป็นแล้วยุคอันนั้นอยู่มหาลัยยุคนั้นเริ่มไม่ค่อยหวานแล้วใส่กระโปรงสอบแล้วเริ่มใส่ส้นสูงช่วงนั้นเดทเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผู้หญิงแบบเหมือนหิ้วกระเป๋าชะนีชะนีแล้วทุกครั้งที่จะไปเดทนะเว้ยอันนี้ขอสารภาพเลยคืนก่อนหน้าคือคืนแห่งการ
อ่ะ อืม เออ เออเออเออ
self pamper ของเจสครับขัดตัวทำเล็บตัดเล็บและที่สำคัญตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อไปไดผมที่ร้าน
ว้าว
ทุกครั้งเพราะไม่ชอบผมตรงรู้สึกว่าผมตรงอย่างเงี้ยไม่สวยต้องมีลิปใช่
ไปไดฟาร่า ฉันว่าแหละ
ไดฟาร่าที่สยาม 250ทุกเช้าก่อนเจอผู้ของโซมาจะรอฟังดู
เอ อ ยุคแรกของบีด้วยความที่บีโตมากับหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างหนักเราเชื่อในการสารภาพรัก
โอ้ยเหรอ
ใช่เอาจริงๆก็เป็นตัวเองมาตลอดเหมือนกันนะคือเป็นคนที่ตรงอ่อยของเราไม่มีมีแต่บอกเลยอะแล้วเพิ่งมาเรียนรู้หลังๆในชีวิตเองว่ามึงบอกเลยไม่ได้มึงต้องอ่อยก่อนตอนที่ไปอเมริกากับเจบีก็มีคนที่บีชอบแล้วชื่อเฟร็ดอุ้ยชอบเขามากเขาเป็นคนบราซิลเขาน่ารักมากเขาอะไรมากอุ้ยฉันกรีดเขากรีดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เธอเขียนจดหมายให้เฟร็ดเหรอ
ไม่เขียนตอนอยู่เซนโยจะมีเขียนบ้างเขียนให้รุ่นพี่อะไรเงี้ยชอบใครเนี่ยจะไปยื่นจดหมายเลยว่าฉันชอบคุณนะแบบว่านี่นะคะแบบว่าเอาของขวัญให้พอเราเอาอี
อ๋อ น่ารักว่ะ
culture เนี้ยไปใช้กับสุดโต่งที่เป็นคนละขั้วกับเราเลยคือฝรั่งนางงงมากคือตอนนั้นน่ะเราชอบเขามานานมากแล้วเราก็เหมือนกับกักเก็บอาการไว้กลัวปิ๊ดกลัวปิ๊ด
อีนี่ญี่ปุ่นอยู่อีนี่ญี่ปุ่นอยู่
ฉันชอบฉันญี่ปุ่นอยู่คนเดียวญี่ปุ่นอยู่คนเดียวตัดสินใจปุ๊บวันหนึ่งโอ้โหรวบรวมความกล้าทั้งหมดในตัวเองเลยนะกำลังแบบเรียนในคลาสเดียวกันใช่ปะเรียนคลาสอังกฤษ ESL เพราะว่าต่างคนต่างเป็นคนต่างชาติไปเรียน
อ่า ไม่ใช่ American born
พอเรียน ESL เสร็จปุ๊บกรี๊ดกรี๊ด Fred can you please stay for a while อะไรเงี้ย can you meet me like in front of the room เราก็เขินเขินเขินนางรู้อยู่แล้วว่าเราชอบนางจับอาการได้เพราะว่าเราเป็นเหมือนแบบเป็นอีเนิร์ดอะชอบเราก็เก็บอาการไม่อยู่เรา awkward เข้าใจปะ
เออนางดูออกนางฮอตนะใน high school อะ
ดูออก ใช่แล้วนางเป็นอ่อยอ่อยทุกคนกูก็โดนตกโดนตกไปสิเพราะกูเป็นปลาอู้
ก็ไป อีปลาตัวเนี้ยก็ไปว่ายลอยอยู่หน้าห้องแล้วยังไงต่อ
ว่ายนี่ว่ายนี่อะเข้าใจปะคือไม่ว่าอยู่หน้าสาวเสร็จปุ๊บนี่แบบโอ้โหจำได้ตัวเองหน้าร้อนแล้วรู้แล้วตัวเองว่าหน้าแดงมากแล้วเราก็แบบเหมือนกับพูดไม่ได้แล้วเขาก็แบบความฝรั่งเนาะเขาแบบมองด้วยความเมตตาใช่เข้าใจว่ามันสมเพชนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้มองแล้วก็แบบ
ว่าย standby ตอนนี้ก็ดูร้อน
what's up ไปฮิปฮอปนิดนึง what's up you want to talk to me about เลย
เออเออ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็เลยบอกว่าโอเค คือ I just want to tell you that แล้วก็แบบหายใจไม่ทั่วท้อง I like you อะไรเงี้ยโอ้โหสำหรับเราคือในใจมันคือจุดพลุแล้ว context ของการสารภาพรักของคนญี่ปุ่นเอเชียนั่นคือจุดที่แบบไคลแม็กคุณสารภาพรักเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นน่ะถ้าเกิดเขารับรักคุณคุณจะได้เป็นแฟนกันเลยเราก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นมาตลอดไม่มีหรอกขั้นตอนการเรียนรู้กันไม่มีหรอกขั้นตอนการอ่อยไม่มีจริงแล้วพอเราบอกไปเสร็จปุ๊บจำได้เลยเขาทำได้ไง โอเค that's nice แบบ I like you too อะไรอย่างเงี้ยใน way ของฝรั่งอะ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อะไรเลย คือการที่ไปบอกว่าเราชอบเขามันไม่ใช่ big moment อะไรขนาดนั้นอะมันคือการลอง hang out มันคือการลองดูว่าคุณเข้ากันได้ไหมสุดท้ายแล้วยังไง พอไปบอกเสร็จแล้วทำยังไง ก็ไม่ทำอะไรเลยไง เพราะเราคิดว่าบอกเสร็จแล้วหลังจากนั้นไปก็คือถ้าเกิดมึงอะไรกับกูต่อมึงก็ต้องคบกัน พอบอกเสร็จว่าฉันรายงานแล้วนะ อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
รอผล
รอผลนะ แต่สุดท้ายยังไงแม่งไปคบกับผู้หญิงคน <laughs> รอนานไปหน่อยที่เป็นคนเยอรมันอะ
เจนนิเฟอร์ ที่ผมบลอนด์ปะ
ที่สวยๆอะเหมือนตุ๊กตา
กูเห็นใน canteen มันนั่งอยู่ด้วยกัน
ใช่แต่สิ่งที่เราแอบสังเกตมาตลอดแต่เราไม่เคยทำด้วยตัวเองนะทุกคนตอนนั้นนะคือเราอะจะมีการ hang out อยู่แล้วเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่ได้ใกล้กันมากใช่ปะก็จะเห็นตลอดเลยว่าเฮ้ยไอสองคนนี้มันคบกันแล้วฉันก็ flashback ไปถึงภาพก่อนหน้าไปจีบกันตอนไหนฉันไม่เข้าใจบีก็เลยเพิ่งมาเห็นเว้ยอ๋อนางเจนนี่เนี่ยนางชอบเอาตัวไปอยู่ใกล้ๆไปทำตัวเปิ่นๆไปเล่นด้วยไปเหมือนกับว่าเหมือนหัวล้อตีแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ๊เข้าใจปะอ๋ออย่างนี้นี่เองนี่คือคนที่ทำแล้ว
อ่ะใช่ใช่ใช่
work กูคือคนที่ทำแล้วไม่ work
เรียนรู้ไว้จากประสบการณ์ของยิปโซนะคะ confirm ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายต่างชาติหรือไทยเจเชื่อว่าคล้ายกันจุดหนึ่งตรงที่ว่าผู้ชายอ่ะบางทีหลายคนเดา
I like you คือแบบ
signs เงียบๆของผู้หญิงไม่เป็นนะ บางทีถ้ามึง subtle เกินไป humble เกินไปอ่ะนางไม่รู้เรื่องจริงนะเว้ย ไม่สามารถแปลได้ว่าอ๋อจริงๆเขาน่าจะแอบชอบเรา หรือบางทีผู้ชายหลายคนน่ะก็มีความไม่ได้กล้าที่จะหลงตัวเองขนาดนั้นก็มีเจ๊เคยเหมือนกันเจ๊เป็นอีเงียบมาก่อนแล้วอยู่ดีๆอ่ะมีผู้ชายคนนึงกูว่าตอนนั้นมันเหมือนมันจะชอบกูนะมันมาบอกทีหลังด้วยว่าเฮ้ยจริงๆตอนนั้นเราชอบเธอแต่ว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงที่เหมือนแบบยิงตรงอ่อยแรง
เออ ก็เอานั่นไงส่วนใหญ่เราจะเป็นอย่างนี้แหละ
แพ้ตลอดแต่คือเอาจริงๆเราทำแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน
อันนั้นคือแรกๆของบีหลังๆมาบีพูดตรงว่ามันไม่ได้ดีขึ้น
แบบหนึ่งเทปนี้คนดูจะได้ประโยชน์อะไรจากประสบการณ์เราบ้างได้แต่
ได้
don't
แต่ความน่าอับอายของกูเนี่ย
ไม่เป็นไรอยากฟังเล่า
ส่วนใหญ่แล้วเราอะถ้าเกิดชอบใครชอบจริงๆแต่เขาไม่ได้มีทีท่าที่จะชอบเราเลยนะบีก็จะไม่ทำอะไรนะ
ไม่เอาอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกสนใจในตัวใครหรือว่าใครมาสนใจตัวเราก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นไปได้เราจะเริ่ม
อ่ะ
play along
เล่นไปด้วย
บีจะเป็นวิธีนั้นแต่พูดตรงๆแรกๆอะเก๊กหมดเพราะว่าเป็นการลองดูชั้นเชิงก่อน
อยากรู้ว่าเก๊กทำอะไรบ้าง
จะนิ่งๆแล้วเราจะถอยแต่ไม่ให้หลุดสายตานะยังอยู่ในพื้นที่ที่เขาสามารถจะเห็นได้เพื่ออะไรฉันจะดูว่าเธอจะมาไหม
มึงมันเป็นพวก play hard to get แบบนี้ฉันชอบมึงคิดเยอะ
บีจะเป็นอย่างเงี้ยกับคนที่บีชอบมากเกินจนทำตัวไม่ถูก และบีจะไปเข้าโหมด play hard to get เพราะว่าฉันไม่มีความกล้าอะไรเลยแม้แต่การที่จะไปชวนเขาคุยแบบ casual คือคนบางคนเราชอบมากจนเราไม่สามารถที่จะไป
โอเค
make small talk ได้อะคือต้องรอให้เขาคุยด้วยแล้วบางทียังไม่รู้ยังตอบไม่ถูกเลยด้วยซ้ำอะแต่ว่าถ้าเกิดเราชอบแบบไม่ได้เกินพอดีมากๆอะไอเราจะไม่ค่อย play hard to get ขนาดนั้นเว้ย
ทีนี้ทริคค่ะทำยังไงให้เขารู้ว่าเราก็มีท่าที
แต่ไม่มากเกินไปนะคะ เข้าไปใกล้ๆสิจะได้รู้มากขึ้นอย่างเงี้ย
หลังๆเว้ยโซเจมี improve เพราะว่าเจเรียนรู้มาจากการนกครั้งใหญ่ก็คือตอนที่เราเห็นอีที่แดดแดดแดดแล้วมันได้ไปแล้วอีผู้ชายมันดันมาบอกกูด้วยว่าแบบเออตอนนั้นเราเหมือนจะชอบเธอนะแต่แบบเธอดูไม่ make a move อะไรเลยกูเลยแบบเรียนรู้แล้วแบบจำฝังใจว่าอ๋อ กูต้อง make a move บ้างเหรอ หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเค ถ้าเกิดการเป็นเราแบบเดิมมันไม่ work คนเรามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงบ้าง หลายปีถัดมาเจออีกเคสหนึ่งโตแล้วด้วย เป็นก้านโลกแล้วด้วยแต่พอเจอปุ๊บเป็นเหลวเหมือนเดิม
เออ
อยู่ดีๆ innocent กูก็งงทำยังไงดีอะเริ่มจากเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้ๆ
เออเออ
แต่ไม่ใกล้เกินไป แต่ไม่ไกลนะ สมมติแบบอ่ะอยู่ใน setting เดียวกัน มันจะต้องมีการกินข้าวร่วมกันใช่ไหมสมมติเบรกพักเที่ยง
อืม
เฮ้ย กินข้าวไหม แต่ทีนี้พอชวนเขาเสร็จก็จะมีชวนคนอื่นด้วย เพื่อไม่ชวนเขาคนเดียว
เออ
แต่การชวนเขาเนี่ยจะต้องชวนเหมือนแบบส่งรอยยิ้มและความ
เออ
friendly และตาเป็นประกาย
โอ้
เราจะไม่มาชวนแบบ เอ้ยอยากกินข้าวไหมคะเฉยๆเฉยๆไม่ต้องแบบ เฮ้ยกินข้าวกัน แล้วทำทุกอย่างให้ดู natural และดูสดใสที่สุด ไปถึงโต๊ะปุ๊บก็คือนั่งเลย นั่งไม่จำเป็นต้องนั่งติด แต่เป็นนั่งใกล้ไม่ว่าจะเป็นนั่งตรงข้ามหรือนั่งเฉียง
เออ เออ
แต่จะอยู่แบบอยู่ใกล้ๆกัน
เออ
แล้วทำให้มันเป็นธรรมชาติทุกวันทุกครั้งที่เจอ
เออ
มันเริ่มแบบ
อุ้ยกินข้าวต้องมีเธอ
มันเริ่ม blend มันเริ่ม blend แล้วถ้าวันไหนเราไม่ชวนเขาจะรู้สึกว่าเขาแปลกใช่
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
อ่ะอย่างสมมติซื้อขนมมาฝากเราก็ไม่ได้ซื้อให้เขาคนเดียว เราก็จะซื้อฝากทุกคน
อืม
แต่แน่นอนอยู่แล้ว เราแอบเก็บข้อมูลว่านางชอบอะไรไม่ชอบอะไร
เราจะซื้อเป็นของที่เขาชอบ
แยกพิเศษอยู่อีกหนึ่งที่ทุกคนจะไม่ได้
เออ
แต่ก็ไม่ได้แบบให้แบบตรงๆ สมมติว่าเขาชอบแบบฝอยทอง แล้วกูก็ซื้อฝอยทองใหญ่ แล้วทุกคนก็ไม่ได้ฝอยทองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็โปะเข้าใจไหมก็ต้องเหมือนแบบอ่ะมีขนมกล้วย
เออเออ
มีโตเกียว มีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่เขาได้ฝอยทองแล้วเขาก็แบบเอ้ยเหมือนเคยพูดในโต๊ะอาหารที่ตอนนั้นกิน
ท้องเออ
casual อยู่ด้วยกัน
เออเออเออ
เราชอบฝอยทองมากเลย
เออ
แสดงว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเราใส่ใจเราเก็บ
เออ
detail แต่เราก็ยังแบบ play casual อยู่ เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจอยู่ทุกคน
เออ ไม่จริงๆแล้วตอนแรกกูไม่อยากซื้อให้ใครเลย
กูไม่ได้อยากมีน้ำใจ
แต่กูเก๊กอยู่
กูรักทุกคนเพราะกูรักมึงคนเดียวจริงๆแล้ว จะร้องไห้
เฮ้ยเข้าใจ feel เท่าที่สังเกตตัวเองมานะถ้าเกิดใครก็ตามที่เรามีความสนใจเราจะใส่ใจความเป็นอยู่อะเป็นพิเศษแต่สังเกตดูนะถ้าเกิดใครก็ตามที่เรามีความรู้สึกพิเศษพิเศษอะไรขึ้นมานะ volume บีจะไม่ปกติ volume บีจะเบาลง
อ๋อเหรอเธอจะ soft เหรอจำลองสถานการณ์กับเพื่อนปกติที่ไม่ได้คิดที่อะไรเลย
ใช่ เฮ้ยแกหิวเปล่าเฮ้ยแกเรามีขนมนะวันก่อนที่แบบว่าเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องวิจัยแบบเป็นไงบ้างโอเคเปล่า
อ่ะ ทีนี้กูเป็นคนที่มึงชอบละ
หิวไหมคะก็เดี๋ยวอีมีขนมนะถ้าอยากกินกินได้
มีขาด้วย
ใช่
มุมปากยกตลอดอย่างนี้เลยไหม
ใช่แค่นั้นเออมันจะ soft แล้วมันก็จะเสียงเบาลงนิดนึงเพราะจริงๆแล้วอ่ะเขินไง
อ่ะไอคนนั้นก็จะรู้ว่าปกติอิปโซเนี่ยไม่ได้เป็นคนพูดจาอย่างนี้นี่ทำไมมันพูดกับกูมันเสียงแปลกๆ
ใช่บีจะมีความอ่อนโยนมากขึ้นบีมีคนที่เหมือนกับเขาลองเชิงเราเหมือนกันเราเองก็รู้สึกอะไรกับเขาเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นสายจิตวิทยา
Mind Game
เคยได้ยินจิตวิทยานี้ไหมที่บอกว่าเวลาที่เราได้ยินโจ๊กอะหรือได้ยินเรื่องตลกอะอะไรบางอย่างแล้วเราหัวเราะอะเราจะหันหน้าไปหาคนที่เราชอบอะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เพื่อที่จะดูว่าเขาว่าหัวเราะไปกับสิ่งที่เรา
เดียวกันกับเราไหม
ใช่แล้วมันดันมีจังหวะที่เราดันหัวเราะอะแล้วเราหันไปเห็นเขาที่เขากำลังดูอยู่ว่าเราจะ
เราจะหันไปหาเขาไหม
ใช่ พอเรารู้แล้วว่าเรากำลังโดนอ่านอยู่อะถ้าเราชอบเขาอะบีจะเล่นตามนั้นต่อให้บีรู้ว่าเขากำลังอ่านเราอยู่อะ
เราชอบมาก topic ของคำว่า skinship เพราะเอาจริงๆ มันได้ผลจริง แต่ทีนี้แตะยังไงให้พองาม มันมีวิธีกูเคยแตะมาแล้ว เธอเป็น demon <laughs> จะชวนไปกินข้าว เราก็ไม่ต้องไปแบบเฮ้ ก็ได้ไม่ต้องไปแบบเอานมไปชนแขนเขาไม่ต้องเราก็แค่แบบเอ้ยกินข้าวไหมเอ้ยกลับแล้วนะเอ้ย bye bye อะไรอย่างเงี้ยแค่จึ๊บเดียวตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นที่ที่แตะแล้วไม่ sexual อย่าไปลามถึงไหล่อย่าไปลามถึงเอวหรือมือเป็นอะไรที่แบบคนเป็นแฟนกันเขาจับกันไม่ใช่อยู่ดีอีนี่มันพาดอยู่บนเข่ามาแล้วก็แบบกินข้าวไหมไม่ได้แปลกๆแต่แขนอะฉันรู้สึกว่าเป็น spot ที่โอเค
และถ้าเกิดจะมีการแตะตัวสำหรับบิ๊มนะ คนที่จะไม่แตะเลยก็คือ คนที่เรารู้ว่าเขาชอบเราแต่เราไม่ได้ชอบเขาและเราไม่ต้องการต่อยอดความคิดไปเองใดทั้งสิ้น เราจะไม่แตะตัวเขา แต่คนที่เราชอบเราจะยังไม่ค่อยแตะตัวเขา แต่ถ้าเกิดแตะตัวเขาเวลาบิ๊แตะตัวเขาบิ๊จะมี pause จะบอกว่าจะแตะไม่บ่อยนะคะ
ตึ๊บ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 
แต่เวลาแตะแล้วจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ดูแลตัวเองนะ มันจะไม่ใช่แบบปราดปราด soft นะ แต่ว่าแบบมันจะค้างอะนั่นคือวิธีการจับอ่อยของบีเว้ย
เธอได้ส่งสารทุกอย่างความรู้สึกของเธอผ่านทางหมับเข้าไป
และการมองตาทุกคนเป็นสิ่งที่สากลตลอดกาล
อ่ะจริงอันนี้จริง
ใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบคนคนหนึ่งมากๆแต่หนูอ่อยไม่เป็นนะคะ บางคนเราอาจจะชอบมากไม่กล้าสบตาแต่เชื่อเถอะว่าเหมือนตั้งใจฟังในสิ่งที่เขากำลังพูดจริงๆอะมันแสดงออกได้ถึงความรู้สึกเหมือนกันบางทีแค่มองกันมันรู้กันนะก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันที่เราสามารถใช้ในการอ่อยได้แบบสำหรับใครก็ตามที่ขี้เขิน
อ่ะกับอีกอันนึงในกองเคยแอบชอบคนที่ทำงานด้วยกันมี2อย่างที่มักทำเป็นประจำแล้วรู้สึกว่า2คนเนี้ยแม่งต้องชอบกันแน่ๆไม่ใช่แค่เราด้วยนะแต่เวลาเราเห็นคนอื่นทำเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย2คนนี้แม่งมีอะไรข้อหนึ่งเวลามันหมดซีนมันไม่กลับบ้าน
เออ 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 ใช่
มันรอ
ใช่
คือนักแสดงอะมันจะมี breakdown เว้ยแล้วมันจะเขียนชื่อเลยว่าต่อไปเป็นใครเป็นใครแล้วเขาก็จะติ๊กถ่ายแล้วเขาจะติ๊กติ๊กติ๊กอะอย่างสมมติซีนเนี้ยต้องมีอี3คนนี้แต่อีนี่ทำไมมันยังนั่งอยู่บนเก้าอี้สนามเดินป่า
ขอโทษนะนักแสดงทุกคนไม่เคยมีใครอยากอยู่กองเกินเวลานะคะบอกเลยคือเลิกกองปุ๊บคือ yes
แต่ถ้าเมื่อไหร่อียิปนั่งอ้อยอิ่งอยู่ดีๆเสือกอยากกินข้าวเย็นซึ่งปกติมันก็แดกคลีนมันก็ไม่ได้กินข้าวกอง
ใช่ มี someone อยู่ในกองนะจ๊ะเป็นตัววัดได้เลยนะสมมติว่าถ้าเกิดเราสนใจอะไรแบบที่เล่นที่จริงกันมานานๆแต่พอถึงเวลาแล้วแบบว่าเหมือนยังไม่ได้ดึกมากอะไรมากอะแต่ว่าเหลือนิดหน่อยแล้วมึงไม่รอกูเลยอะหรือย้ายกองแล้วมึงไม่รอกูเลยอะคือตัดสิทธิ์เลยนะอาจจะไม่จำเป็นต้องรอและยังไม่กลับก็ได้นะแต่รอ say bye
อ่า
อันนี้จริงคือ
อะไร
ใครก็ตามที่บิ๊มีความสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยบิ๊จะรอ say bye เว้ยบิ๊จะไม่กลับไปโดยที่ไม่ทักมันรู้สึกไม่ดีอะไม่ว่าจะด้วย scope ไหนก็ตามแล้วเรากลับแล้วโดยที่เราไม่ทักเขามันแสดงออกว่าเราไม่ใส่ใจแต่ไม่ได้เราไม่สามารถจะปล่อยให้เขาคิดว่าเราไม่ใส่ใจไม่ได้ต่อให้ทั้งวันที่เราอยู่ด้วยกันมากูจะทำตัว chill และ casual แล้วทำตัวแบบว่าดูไม่ออกเลยว่ากูชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงเวลาจะกลับบ้านปุ๊บกูต้องรอทักมึงนิดนึงต้องสบตาต้องได้ bye bye แบบ intentional ไม่มีการ bye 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 ไม่มีมันจะต้องแบบว่า bye bye ทุกคน bye bye ทุกคนแล้วก็ต้องแบบนิดนึงอะ
คือพอเล่าเรื่องในกองอะภาพแม่ง flashback มาอีกอันนึงที่กูเคยทำแล้วกูเชื่อว่าไม่ใช่กูคนเดียวด้วยสิ่งที่ทำแล้วมันชอบต่อยอดเรา
คืออะไร
hang out อยู่ด้วยกันการเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็จะแบบเปลี่ยน setting ไป setting มาบางทีเราได้ไปในสถานที่ที่แปลกใหม่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เอ้ามีทะเลนะมีน้ำตกมีป่ามีดอกไม้เฮ้ยเธอเราถ่ายรูปให้ปะ
จริงเหรอจะทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นคนมาทำให้เราหรือเราทำให้เขา การถ่ายรูปให้กันและกันนั้น มันหมายความว่าอะไรคะทุกคน มันหมายความว่ารูปของเขามันอยู่ในมือถือของเรา แล้วถ้าเกิดว่าคุณถ่ายรูปดีแล้วเขาชื่นชม เขาก็จะโพสต์รูปนั้นที่เป็นรูปที่คุณถ่าย หรือบางทีเราเหมือนแบบเฮ้ยนี่รูปเต็มเลยเอาป้าเดี๋ยวเราส่งให้ เมื่อก่อนมันดีเว้ยเพราะเมื่อก่อนมันต้องมีการส่งไลน์ให้กันเดี๋ยวนี้แม่งเสือกมี
เออ
AirDrop
ตัดความสัมพันธ์สะบั้นด้วยความเร็วไวแสง
แต่มันเป็นการยื่นมือไปที่ดูไม่น่าเกลียดเลยอะแล้วเราก็ไม่ได้ใช้แบบถ่ายคนเดียว มันก็ไม่ได้ไหมถ่ายถ่ายถ่ายอะถ่ายให้คนอื่นด้วยทำตัวมีน้ำใจกับทุกคนเหมือนเดิม moment
ไม่ขอถามหน่อยมึงเคยมีน้ำใจจริงๆปะเคยทำอะไรไม่หวังผลปะ
ไม่กูเป็นพูดบทผลประสิคะผลประแต่คนอื่นเขาก็ได้รูปสวยๆจากฉันด้วยไง
อ่ะเออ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 
ทีนี้มันจะมี moment ของการมันแบบเฮ้ยเอ้ยขอรูปหน่อยดิมันจะได้มีการคุยกันมากขึ้น
เออ
หรือบางทีเขาหน้าเขาจะรู้สึกไม่เคอะเขินที่เขาจะถ่ายรูปให้เรากลับแล้วถ้าเกิดมันเริ่มพัฒนาไปมีอะไรจ๊ะแน่นอนวันหนึ่งมันจะมีเซลฟี่กัน
เออ เออ เออ
เราก็จะมีรูปเราสองคนอยู่ในเครื่องของเรา ความสนิทมันก็จะแบบคึกคักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ อหลังจากที่มาดู EP นี้แล้วทุกคนเริ่มงงไปหมดแล้วเริ่มงงสัญญาณว่าเพื่อนกูที่ให้กูถ่ายรูปให้หรือว่ามันชอบกูปะวะ
ไม่ มึงอาจจะแค่ถ่ายรูปสวยจริงๆมึง
เออก็แค่นั้นก็ได้บางทีเขาก็ใช้มึงเป็นเครื่องมือ
ต้องดูรวมๆด้วยนะ
อันนี้มันเป็นแค่วิธีของพวกเราเราทำอะไรลงไปบ้างเอางี้ดีกว่ามันต้องดู feel รวมด้วยอะคืออย่าไปหลอกตัวเองว่าเฮ้ยคนที่ฉันชอบมันชอบฉันแน่ๆแค่เพียงเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่แบบเนี้ยเราเล่าให้ฟังกันใน EP นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวนกไม่รู้ตัวนะต่อมา
เคยพยายามอ่อยเบอร์แรงอะแล้วแบบ fail สัสๆมาของเจมีอันหนึ่งไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย อันนี้ 18 บวกหน่อยนะทุกคน คือไม่ใช่จีบละคบแล้วเป็นแฟน
เออ
แต่ไอช่วงเป็นแฟนช่วงแรก ช่วงอีก3เดือนแรกมันจะแบบโอ้ไฟโชติช่วงมากใช่ไหมอันนี้ฉันโตแล้ว ฉันก็จะเป็นผู้หญิงเหมือนแบบเซ็กซี่ กูก็กะเลยว่าแบบคืนนี้กูแบบฮอตสุดจะต้องหลงกูอยากเซอร์ไพรส์อยากทำให้นางตายใจว่าแบบก็แค่ไปดินเนอร์ปกติ
เออ
เราก็เลยทำการแอบเตรียมชุดเซ็กซี่ที่เหมือนแบบพกใส่กระเป๋าอันเล็กที่ดูแล้วแบบไม่น่าใส่เหี้ยอะไรได้เลยกะไปว่าแบบ มึงต้องคาดไม่ถึงแน่ๆว่ากูมีชุดแบบนี้ ดูในหนังมาที่เหมือนชอบแบบผู้หญิงของไปเข้าห้องน้ำใช่ปะเราเสร็จแล้วแบบเปิดประตูอะแล้วแบบยืนพอยอะมึง
เออ เออ เออ
เหมือนในหนังที่แบบไอ้เหี้ยเซ็กซี่สัสๆแล้วผู้ชายแบบ กูรู้สึกว่ากูได้เพราะตอนนั้นรู้สึกแบบภูมิใจในรูปร่างตัวเองมากแล้วก็ชุดฮอตมากปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังกับความจริงไอ้เหี้ยไม่เหมือนกันเลย
เออ เออ
สิ่งที่ซื้อมาคือเป็นบราเซ็กซี่ที่เข้าเซ็ตกับอะไร suspender เนี่ยเป็นอะไรที่ดูในภาพอะสวยมาก กูใส่ไม่เป็นกูใส่ไม่ได้ตะกุกตะกักสู้กับตัวเองในห้องน้ำอะแล้วคือมันต้องทำเวลาเพราะมันเซอร์ไพรส์มันต้องรีบส่วนที่ยากที่สุดคืออีตรงตะขออีตะขอบนที่มันจะต้องมาเกี่ยวกับร่างใครเคยใ Suspender จะรู้
นี่เดาว่าเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นอันที่ต้องเป็นตะขอทั้งคู่อะมันไม่ใช่ตะขอแบบมีเกี่ยวนะ มันเป็นตะขอกับตะขอแล้วมันต้องเอามาเอียงกันแล้วก็ค่อย
เอียงแล้วก็กริปมันจะมีถุงน่องยาวขึ้นมาถึงตรงนี้ที่เป็นลูกไม้ get ปะแล้วมันก็จะมีอีพาดแล้วมันจะเป็นกางเกงในแล้วมันจะมีอีสายยาวที่มันจะเชื่อมทุกสิ่งเข้าด้วยกันการกริปเนี่ยคุณต้องกริปให้บนมาเชื่อมล่างแต่ในขณะที่คุณกำลังคลุกคุณอยู่ในห้องน้ำแล้วคุณพยายามจะกริปเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดสมมติกูกริปได้แล้วกูกริปได้แล้วกูยืนขึ้นพึ่ง
อ่ะฮะ เออ
suspender ดีแล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเหงื่อแตกอยู่ในห้อง
จริงๆทุกคนอันนี้คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าไอ้เรื่องอ่อยไม่รู้แต่ตอนคบแล้วอะฉันมีความพยายามมากนะเฮ้ยพี่เป็นคนมีความพยายามมากในการที่จะสร้างความโรแมนติกในชีวิตไอ้ช่วงแรกๆที่คบกันสิ่งที่พี่ทำก็มีเหมือนกันคือ ตอนนอนกูก็ต้องสวย ปกติคนเราก็นอนธรรมดาใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอน แต่วันเนี้ยเราจะต้องเลือกใช้ product ช่วงนั้นนะถ้าเกิดช่วงไหนที่พี่มีแฟนนะจะเห็นพี่ไปเดินห้างบ่อยมากเดินอยู่ตามร้านแบบพวกแบบสกินแคร์ต่างๆอะไรเงี้ยไม่ใช่หาแค่สกินแคร์ที่ดีนะแต่หาสกินแคร์ที่ใช้ดีและสวยด้วยคือสวยในแง่ใช้แล้วหน้าสวยอะเพื่อที่จะล็อกหน้านั้นไว้อะคือถ้านอนพร้อมกันก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างปิดไฟมองไม่เห็นกันใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดนอนแบบกูง่วงแล้วไม่ไหวแล้วอะฉันจะต้องหน้าตาดีกระทั่งตอนนอนจนถึงตอนตื่นเราจะมีแบบว่าครีมทาหน้าที่ดีเราก็จะมี
สกินแคร์ เออ เออ
mist ที่แบบว่าที่พอใช้เสร็จปุ๊บอุ้ยตายแล้วหน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยแล้วบางช่วงที่แบบหน้าเป็นรอยมากๆก็ยังอุตส่าห์ดันด้นไปหาอีคอนซีลเลอร์ใช้ตอนนอนได้มาทาไว้ก่อนฉันเคยคิดมาว่าเฮ้ยเราต้องชิลๆยอมรับทุกอย่างในสิ่งที่มันเป็นเวลามีแฟนขึ้นมาก็คอนซีลเลอร์นะจ๊ะ
อ๋ออีมิส อ่ะ เขาเคยสังเกตไหมแบบโอ๊ยแบบเวลาไม่แต่งหน้าเธอสวยจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราใจชื้นว่าแบบจริงๆแล้วกูแต่งนะแต่กูหลอกมึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็เลยเลิกไง <laughs> ไม่ใช่เลิกกับคนคนนั้นนะแต่หมายความว่าก็เลิกทำแล้วก็จะมีโอกาสพิเศษฉันอีโซอาริกันตา
ค่ะ
วันหนึ่งเต็มๆเตรียมก่อนโอกาสพิเศษเดินอยู่ในห้างช้อปปิ้งทั้งวันไม่ว่าจะเป็นการหา body oil หาโลชั่นหาชุดชั้นใน
เข้าใจมันต้องเป็นเซตใหม่
กว่าจะได้ลุคที่ออกมาดู effortless อะวันก่อนหน้าคือทั้งวันที่ dedicate อะตื่นออกมากินข้าวออกจากบ้านขับรถบึงมาอื้นไปแล้วคราวนี้ก็ไปซื้อตรงนี้มีห้างนี้มีของอันนี้เดินนี้ไปเสร็จปุ๊บไป Sephora ฝั่งนู้นไปนั่นฝั่งนี้ไปนี่ฝั่งนู้นทำเวลาอีกไปแผนกชุดชั้นในลองตัวนี้ไม่ดีบนไม้แขวนสวยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ใส่เหงื่อแตกเหมือนกันไอใจนึงก็ไม่อยากให้รออีกใจนึงก็อยากต้องการใน
เออ ลอง
special occasion พิเศษโอ้โหเป็นสภาพที่ทุเรศมากอะกว่าจะไปถึงจุด sexy move อะถึงเวลาจริงไม่เคยทักอะไรเลย
บางคนเขาไม่ชมออกมาแต่เขามี react นะเขาอาจจะเขินหรือเปล่า
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าเหนื่อยมากอะอาจจะมีละมั้งแต่ว่าคือตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห
ฮะ
behind the scene ของการที่ทุ่มเทในเรื่องเหล่านี้นี่มันก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
โอเคค่ะคุณผู้ชายคะถ้าเกิดว่าแฟนนะคะ <laughs> รู้สึกว่าวันนี้เขาดูพิเศษจังแม้แต่นิดเดียวชมไว้ก่อนนะคะจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากเพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าเราดูไม่พยายามนะคะแต่เราพยายามมากจริงๆฉันนึกว่าเธอมีเยอะแต่เธอไม่เคยเล่านะนี่
ใช่ คือไม่ได้มีชั้นเชิงอะไรที่เตรียมมาไว้แบบว่าตอนที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลยมีแต่เนี่ยแหละนิดๆหน่อยๆรอดูท่าทีแล้วถ้าเกิดถามเมื่อไหร่ก็ชัดๆไป
เฮ้ยปีนี้มันปี 2022 แล้ว New Year New You ปีนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครก็ตามที่มีทริคแบบเด็ดๆ
ใช่
เอาแบบ subtle หน่อยนะ แต่แบบใช้ได้จริงแล้วใช้ได้ผลดีมาก พิมพ์มาบอกบนยิปโซด้วย ให้นางเอาไปใช้ในอนาคตเผื่อมันจะมี success rate ที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมาดูอ่ะช่วยแบบคอมเมนต์มาด้วยว่าแบบเฮ้ยอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงทำแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์น่ารักจังครับ หรือ signs อะไรที่เอ้ยถ้าผู้หญิงทำแบบเนี้ยผมว่าเขาชอบผมแหละคือเราอยากรู้ในมุมผู้ชายด้วยเหมือนกันนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เอาไว้เป็นคำแนะนำให้ใช้แบบคร่าวๆแล้วก็ฟังเป็นประสบการณ์แล้วก็จะยืนยันนะว่าเฮ้ยเรื่องของความรักกุ๊กกิ๊กความชอบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีข้อบังคับว่าจะต้องแสดงออกแบบไหนว่าจะต้องอ่อยแบบนี้เท่านั้นหรือว่าทำแบบนี้เท่านั้นถึงจะถูกหรือจะผิดสุดท้ายแล้วอ่ะเราแต่ละคนอ่ะมันมีเสน่ห์เป็นแบบของตัวเองมันมีวิธีการแสดงออกถึงความรักในแบบของตัวเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นยืนยันไว้ว่าทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองสบายใจและถ้าเกิดใครมันจะชอบกันอ่ะมันจะชอบเราหรือเราจะชอบเขาแล้วมันจะลงตัวให้ตายยังไงนะมันจะหาวิธีการแสดงออกออกมาจนได้เองเว้ยเพราะฉะนั้นดูไว้เพลินๆเป็นความสนุกนะคะแต่อย่าลืมว่าให้มันเป็นความสุขไม่ใช่ความเครียดนะคะ
อืม อืม เออ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
เจอกันใหม่ค่ะกับ
กาย
ยิบย่อย